สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนายเออเมซอนนะครับวันนี้ผมจะมาใส่กรอบนะของทางร้านนะครับเป็นกรอบรวยเลื่อนบารมีนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับนี่ เป็นเลทขนาดน้ำหนัก4บาทนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยครับรวยเลื่อนบารมีนะครับเหมือนเนื้อเงินแต่ว่านี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ รายการนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้านี่เป็นเนื้ออัปปาก้าล้วนที่เหมือนเนื้อเงินเลยนะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าใส่ไปที่ไหน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันสวยอ่ะมันสวยนะครับรุ่นนี้ทำสวยจริงๆเป็นเนื้ออัปปาก้าที่ทำเหมือนเนื้อเงินมากๆนะครับ ทั้งงานอโลนนะครับงานอโลนก็คืองานที่ไม่ลงยาแล้วก็งานลงยางานลงยาก็จะลงยาหลายสีมีหลายรายการซึ่งสวยมากๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้แบ่งปันบูชาออกไปหมดแล้วอ่ะอันนี้เป็นงานของทางร้านนะครับเป็นกรอบ นะครับก็เป็นตรงรุ่นนะครับรวยเลื่อนบารมีก็เดี๋ยววันนี้จะมาใส่ให้ดูใส่กรอบง่ายๆนะครับวิธีการใส่กรอบก็ใส่ง่ายๆนี่ครับอันนี้ตรงรุ่นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวลองเทียบดูก่อนนี่ก็จะประมาณนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลอง อันดับแรกก็เตรียมครีมมาก่อนนะครีมของผมก็จะขนาดก็สมบุกสมบันหน่อยนะครับถ้าเกิดท่านไหน นะครับมีครีมนะครับก็ให้เลือกเป็นครีมแบบนี้ก็ได้เนี่ยที่มันเป็นปากเรียบๆแบนๆครับมันไม่มีรอยนะครับนี่ ถ้าอันดับแรกนะอ่ะเดี๋ยวขอปรับกล้องหน่อยมันจะดูเอียงๆหน่อยเนาะ ประมาณนี้ นะครับนี่ครับก็ประมาณนี้จมูกหลวงพ่อลอยๆนะ ก็อันดับแรกถ้าใส่ไปติดใช่ไหม ติดแบบนี้นะ ง้างออกหน่อยนึง ค่อยๆง้างนะครับ ก็งานทางร้านก็ ทนทานนะผมก็ใช้ เองเหมือนกัน นี่ก็ง้างออกแบบนี้นะฮะ ง้างออกแบบนี้แค่พอใส่ได้งานเราก็มีฝาหลังนะประกบให้นะครับใครอยาก จะซื้อจากทางร้านนะครับก็สามารถสั่งใน Amazon ได้นะครับนี่เห็นไหมพอเราง้างออกปุ๊บก็ได้แล้วครับนี่ จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่แล้วเราก็ก่อนใส่นะเราก็เลือกเราก็เล็งให้ตรงก่อน นะครับเราก็พยายามเล็งให้ตรงก่อนนะครับนี่ อันนี้เลขโค้ดอยู่ด้านนี้นะรุ่นนี้เลขโค้ดอยู่ด้านนี้นะเวลาเราจะถ้าเกิดเราใส่กรอบไปแล้วเรามองเลขโค้ดไม่เห็นแน่นอนนะนี่อันนี้เดี๋ยวให้ดูเลขโค้ดก่อนให้ลูกค้าดูก่อน เดี๋ยวหาว่าเราเปลี่ยนเลขโค้ด1949นะครับเลขสวยทีเดียวเชียวนะครับน่าจะ1999เลยเนาะ นะครับนี่เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ โหยพอใส่กรอบเข้าไปบอกเลยว่าสวยมากนะครับพอใส่กรอบเข้าไปบอกเลยว่าสวยมากนะฮะ นี่แล้วก็วาง ฝาครอบแผ่นหลังเข้าไปนะครับ ฝาครอบแผ่นหลัง ก็อันดับแรกนะครับเราก็เล็งแล้วก็พยายามใส่ให้มันคือว่าประคองไว้ก่อนแล้วกันนะครับประคองไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาประคองกันนะครับอันเนี้ยแผ่นรองของผมเนี่ยเขาเป็นโฟมอยู่แล้วนะมันนิ่มมันค่อนข้างนิ่มนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าหน้าพระจะเสียหายนะเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับซื้อกรอบไปใส่ซื้อกรอบเลสไม่ว่าจะสั่งทางผมหรือว่าสั่งทางช่องทางอื่นนะครับก็หาแผ่นโฟมมาลองนะให้มันเรียบๆไว้หน่อยให้มันแบบไม่เป็นรอยเนี่ยเราก็แค่ประโอ้โดนกล้องโดนกล้องโดนกล้อง นะครับก็ประมาณนี้ ก็พยายามประคองไว้ก่อนนะอันดับแรกประคองไว้ก่อน เพราะว่าอะไรเราประคองเพื่อที่เราจะได้เลื่อนซ้ายขวาได้ครับเนี่ยเราก็พยายามมาดูด้านหน้าให้ตรง center หลวงพ่อนะครับ ผมมองดูว่าโอเคแล้วนะเดี๋ยวขอดูตาเนื้อหน่อย เมื่อกี้ดูผ่านกล้องอาจจะไม่เห็นปะเนี่ยผมสามารถเลื่อนได้เห็นปะ เลื่อนซ้ายขวาได้โอเคแล้วเนาะตรงแล้วหูพอใส่กรอบแล้วสวยมากครับ ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นพัดยศนะครับกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นไก่โอ้โห รายการอโลนสวยเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่สวยนะครับพี่ๆเพื่อนๆเก็บได้เก็บนะแต่ว่าที่ผมเนี่ยไม่น่าจะหาได้แล้วนะครับผมแบ่งออกไปหมดแล้วเพราะตอนนี้ก็ขายกรอบอย่างเดียวนะครับแต่ว่ารายการพระก็มีลองสอบถามเข้ามาทางช่องทาง YouTube นะครับตามช่องทางที่ได้ ทิ้งไว้ให้ นะครับด้านล่างคลิปนะครับลองเข้าดูนี่อันนี้ผมล็อกแค่2เซตนะตรงกลางกับตรงด้านข้างนะครับเดี๋ยวเรามาล็อกด้านอีกด้านหนึ่ง นะครับแล้วก็เลสเนี่ยก็จะเป็นสายเชื่อมแบบนี้นะ รุ่นเนี้ยเลสก็จะเป็นสายเชื่อมแล้วก็สามารถตัดต่อได้นะครับ มาเดี๋ยวแคมไปหน่อย แคมไป ปั๊บอันนี้นี่ผมยังไม่ได้ใช้ครีมบีบครีมอะไรนะเนี่ยผมแค่ใช้น้ำหนักมือกดไปเฉยๆนะแล้วก็ได้ center เรียบร้อยแล้วด้วยสวยด้วยนะครับ นี่เป็นงานของทางร้านแล้วเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ราคาย่อมเยานะครับพี่ๆเพื่อนๆสนใจก็ลองทักทายสอบถามเข้ามาดูนะครับสวยนะรุ่นเนี้ยกรอบตรงรุ่นใส่พอดี นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาใดๆ ก็เวลาทำกรอบเลสก็หาผ้าหายางนุ่มๆมาลองนะครับ นี่มีแค่นี้นะเนี่ยทำแค่นี้ก็แทบจะได้ละ ทำแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมลองกระดาษนิดนึงเพื่ออะไร นะครับผมจะย้ำนะครับ ผมจะย้ำตรงนี้นะครับนี่ด้านหน้าเขาเป็นเพชรใช่ไหมผมก็จะเอาลองแค่ด้านหน้าแล้วผมจะบีบด้านหลังนะครับ นี่แบบนี้
ของผมอะยืนมองกระจกแต่ข้างในมันไปแล้วมันลงไปแล้วแต่ข้างนอกมันห้อยไง
นะฮะ แบบนี้นะครับ ก็ด้านนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆเห็นเปล่า นะครับจะพยายามให้เห็นละกันนะฮะนี่ ก็ย้ำเข้าไปเลยครับทุกจุดที่มีเขี้ยวนะครับที่มีเขี้ยว ด้านหลังเราไม่ลองเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ค่อยซีเรียสมากแต่อีกอย่างหนึ่งครีมก็สำคัญนะครับครีมต้องเป็นครีมปากเรียบๆแบบนี้นะครับถึงเราจะไม่ซีเรียสมาก เนี่ยเห็นไหมขนาดผมใช้ครีมบีบมันก็ไม่เป็นรอย นะครับอ่ะแล้วก็มาบีบ ย้ำทุกด้านให้แน่นนะครับย้ำทุกด้านให้แน่นปั๊บ ปั๊บนะครับนี่วันนี้ก็จะรีวิวง่ายๆเห็นปะแค่ระยะเวลาไม่กี่นาทีเองเราได้แล้ว เราได้ความสวยงามของเลสเส้นนี้แล้วนะฮะนี่เป็นไงสวยเลยทีเดียวเชียวเนี่ยงานกรอบทางร้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้เป็นงานกรอบสายนะอันนี้เป็นหลวงปู่ศูนย์นะครับผมเช่าบูชาหมดอะเลสทั้งหลวงปู่ศูนย์ทั้งหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อรวยหลวงพ่อทองหลวงปู่บุญมานะครับในรายการทอยมาเดี๋ยวผมลองเทียบดูแล้วกันว่าข้อมือผมเป็นไงเนี่ยเห็นไหมอันนี้งานทางร้านนะ นี่ใส่มาใส่ทำงานทุกวันนะจริงๆมันจะขาวกว่านี้วิธีทำความสะอาดก็แค่ใช้แปรงนะครับชุบน้ำแล้วก็เนี่ยลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็ขัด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 เขาก็เบาๆก็หลุดออกแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นงานสายชุบเงิน นะครับงานสายชุบเงิน เดี๋ยวมาดูนะครับนี่ เดี๋ยวมาลองเทียบหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมาลองเทียบหน่อยแล้วกันขยับกล้องหน่อย <laughs> นะครับขยับกล้องหน่อย ท่านผู้ชมเดี๋ยวเพิ่ง รำคาญนะครับนี่โอ้โหพอใส่แล้วสวยเลยทีเดียว นะครับนี่โอ้โหเป็นงานอันนี้เป็นงานกรอบล้วนนะใส่กับเลสหลวงพ่อพัฒน์นะครับรุ่นรวยเลื่อนบารมีนะครับ นี่กรอบเป็นแบบนี้เหมือนเนื้อเงินมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับถ้าเกิดว่ามันยาวไปเราก็สามารถตัดสายได้นะครับมันยาวไปก็สามารถตัดสายเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างงานแบบนี้ก็สามารถตัดสายได้นะเดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวให้ดูนะครับเพราะว่ายังมีงานกรอบเลสที่ยังไม่ได้ทำเหมือนกันเนี่ยมีงานหัวเลสที่ยังไม่ได้ทำเหมือนกันเนี่ยด้านหลังเราสามารถแงะได้เดี๋ยววันหลังผมจะมาทำรีวิวให้ดูนะฮะ เดี๋ยววันหลังผมจะมาทำรีวิวให้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู งานหัวเลสที่ผมกำลังจะทำนะครับจริงๆเอามานานแล้วยังไม่มีเวลาทำ ยังไม่มีเวลาทำเนี่ยเป็นรุ่นนี้ครับ168มหามงคล168อยากทำรุ่นนี้ครับเพราะว่ารุ่นนี้ชื่อรุ่นดี168ไงคนอื่นบอกว่ารวยทางเดียวสำหรับผมเนี่ย168นี่รวยทุกทางนะทำอะไรก็รวย เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับจะทำกรอบเลสให้นะ เดี๋ยวผมจะมาทำกรอบเลสให้ โอเค ก็วันนี้ก็น่าจะได้ความรู้หลายๆอย่างนะครับจากการ ทำกรอบเลสกรอบสายนะฮะถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับเพจนายเออะเมซอน นะครับผมก็ตามช่องทางที่ทิ้งไว้ได้ ข้างล่างวิดีโอนะครับผมก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับจะได้รับความรู้ได้รับประโยชน์จากการทำคลิปนี้จากการใส่กรอบเลสนะครับมานะครับพี่ๆเพื่อนๆสามารถใส่ได้ง่ายๆเลยนะครับด้วยตัวเองเห็นไหมงานก็มาตรฐานนะครับตรงรุ่นไม่ต้องบิดไม่ต้องอะไรเยอะแยะไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยนะครับผม งั้นวันนี้ผมนายเออะเมซอนนะครับก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันให้พี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอะไรก็ได้ที่มันกดได้นะโอเคงั้นวันนี้ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ